มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน สภาพอากาศวันนี้กรมอุตุเตือนฝนฟ้าคะนอง ถล่ม 37 จังหวัด ลมกระโชกแรง วันที่ 2 พฤษภาคม 2566 กรมอุตุนิยมวิทยาพยากรณ์อากาศ 24 ชั่วโมงข้างหน้าบริเวณความกดอากาศสูงหรือว่ามวลอากาศเย็นกำลังปานกลางที่เข้ามาปกคลุมประเทศไทยตอนบนแล้วก็ทะเลจีนใต้นะคะซึ่งจะมีกำลังอ่อนลงประกอบกับลมตะวันออกเฉียงใต้ยังคงพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบนในขณะที่ประเทศไทยตอนบนจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัด ลักษณะเช่นนี้นะคะจะทำให้บริเวณดังกล่าวนั้นมีพายุฝนฟ้าคะนองและมีลมกรรโชกแรงบางแห่งค่ะโดยจะเกิดขึ้นได้จึงขอให้ประชาชนในบริเวณประเทศไทยตอนบนระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงที่อาจจะเกิดขึ้น สำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และก็ทะเลอันดามันเริ่มมีกำลังแรงขึ้นนะคะจึงทำให้ภาคใต้จะมีฝนเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางแห่งค่ะขอให้ประชาชนในบริเวณดังกล่าวนะคะระวังอันตรายจากฝนตกหนักในระยะนี้ไว้ด้วยส่วนบริเวณอ่าวไทยทะเลมีคลื่นสูงประมาณ1เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า2เมตรค่ะ ขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระมัดระวังและหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองเรือเล็กบริเวณอ่าวไทยควรงดออกจากฝั่งจนถึงวันที่3พฤษภาคม 2566 ฝุ่นละอองระยะนี้ประเทศไทยมีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันอยู่ในเกณฑ์น้อยถึงปานกลางนะคะเนื่องจากยังคงมีฝนตกในบริเวณดังกล่าวและมีการระบายอากาศได้ดียกเว้นภาคเหนือในบางพื้นที่ที่มีการสะสมของฝุ่นละอองหมอกควันในเกณฑ์ค่อนข้างมาก พยากรณ์อากาศภาคเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่งโดยมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งนะคะส่วนมากบริเวณจังหวัดแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่เชียงรายลำพูนลำปางตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 23-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-41 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนืออากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันนะคะโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง20%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดเลยชัยภูมิขอนแก่นนครราชสีมาบุรีรัมย์และสุรินทร์ค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 37-39 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคกลางอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและจะมีอากาศร้อนจัดบางแห่งนะคะโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากบริเวณจังหวัดอุทัยธานีลพบุรีสระบุรีกาญจนบุรีและราชบุรีค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด 37-40 องศาเซลเซียสค่ะ ภาคตะวันออกอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง30%ของพื้นที่กับมีลมกระโชกแรงบางแห่ง ส่วนมากบริเวณจังหวัดนครนายกปราจีนบุรีชลบุรีระยองจันทบุรีแล้วก็จังหวัดตราดค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 25-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 33-39 องศาเซลเซียสค่ะ ทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรค่ะ ภาคใต้ฝั่งตะวันออกอากาศร้อนในตอนกลางวันทางตอนบนของภาคโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง60%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งนะคะ ส่วนมากบริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานีนครศรีธรรมราชพัทลุงสงขลาปัตตานียะลาและก็นราธิวาสค่ะ อุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 29-36 องศาเซลเซียสค่ะทะเลมีคลื่นสูงประมาณ 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง40%ของพื้นที่และจะมีฝนตกหนักบางแห่งบริเวณจังหวัดพังงากระบี่ตรังและสตูลค่ะอุณหภูมิต่ำสุด 24-27 องศาเซลเซียสสูงสุด 32-36 องศาเซลเซียสค่ะทะเลมีคลื่นต่ำกว่า 1 เมตรบริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตรกรุงเทพมหานครและปริมณฑลอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันโดยจะมีฝนฟ้าคะนอง10%ของพื้นที่อุณหภูมิต่ำสุด 25-29 องศาเซลเซียสสูงสุด 34-38 องศาเซลเซียสค่ะขอขอบคุณกรมอุตุนิยมวิทยาและขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะขอบคุณค่ะ